他现在不知道这个狗是需不需要他这样的东西。
ฟังเสียงเขาเจ้าลมกันนะ บ่แม่นภาษาลาว ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นไปซั่นนะ เลาะไปเลาะมามาฮอดแคมป์ของบัดนี้ เมื่อก่อนเป็นตลาดเต็นท์แดงเนาะ เดี๋ยวนี้บ่แม่นตลาดเต็นท์แดงแล้วเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเป็นเต็นท์หยังท่านผู้ชม ขายน้ำ พาไปเบิ่งไว้เป็นเต็นท์สีหยังบัดนี้ โอ้ น่าจะเห็นแล้วเนาะ <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเด้อ ตลาดขายเสื้อผ้าเนี่ยเนาะ ตลาดกลางคืนแคมป์ของเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ยหลายๆ ขายเกิบ ร้านขายเกิบ พากันไปทางใดแล้ว ขายเครื่องสำอาง เจ๊น่ะเลาแต่งเต็มชุดเลย เฮามามื้อก่อนนั่นคนต่างประเทศหลายๆ เสื้อกันหนาว ตัวนี้ก็งามอยู่นี่ หนาวอยู่ แต่ว่าเริ่มเซาแล้วเนี่ย เลาใส่เสื้อแขนสั้นเลย หนาวอาทิตย์ผ่านมาเนี่ย ตกมามื้อนี้ใส่แขนสั้นก็ได้ละ บ่หนาวแฮง ปีนี้บ่หนาวหลายปีนี้ แจ็คเก็ต เสื้อกันหนาว ตลาดเสื้อผ้าเลยเนาะ ขายเสื้อผ้าหลาย เสื้อผ้าราคาถูก ก็มีอยู่เนาะ ยังมีอยู่ ต่างประเทศ งามอยู่เด้ เสื้อผ้างามนะ เออ นี่งาม งามหลาย ชุดงามหลาย ใหญ่เด้ตลาดนี่ ยาวไปฮอดพู้น แถวป้ายสีเหลืองๆ พู้น ຕ່າງປະເທດຍັງພໍມີໃຫ້ເຫັນເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຍັງມາທ່ຽວຢູ່ນະ. ມາຮອດນີ້ຄົນຫຼາຍອີກລະ ບໍ່ແມ່ນຫຼາຍມື້ດຽວເດ້ ຫຼายทุกมื้อบัดนี้ เพราะว่าเฮามายามใดก็เห็นอยู่นี่เนาะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เสียงเพลงมาแล้ว เสื้อผ้าราคาถูกต้องมาตลาดนี่ ນີ້ຊຸດຄຣິສມາສ. ຮ້ານຂາຍເກີບເນາະ. ຄຣິສມາສ. ໂອ້ ບໍລິເວນແຄມຂອງມີຕົ້ນຄຣິສມາສ. ສວຍງາມ ສວຍງາມ. ເປັນຕາໄປຖ່າຍຮູບເນາະ ອີກແປັບໜຶ່ງ. ເກົາຫຼີມາຫຼາຍຫວາ ມາເລືອກຊື້ກະເປົາເນາະ ຊື້ແລັກເກັດໃສ່ເຄື່ອງ. ເກົາຫຼີກໍຫຼາຍຫວາ.
没人了吗？那有包那边，这不都是包吗？
ຖືວ່າດົນໆມາກະຄືເກົ່າເນາະ ຄົນຫຼາຍຄືເກົ່າ.
Here they are right here.
อย่าว่าเด้อ ต่างประเทศมาเที่ยวหลายในช่วงนี้ ถ้ามาสุดก่อนก็เห็นคนโซนยุโรปกับเกาหลีมาหลายมื้อนี้ก็เห็นหลายคือกันนะ ย่างเลาะมาก็เห็นหลาย มื้อก่อนเห็นเขาลงข่าวอยู่อั่นหลวงพระบาง นักท่องเที่ยวแหย่กันหลายแท้หลายว่า หลายๆแบบนี้เลยแหละ อันถนนกลางคืนตลาดกลางคืนน่ะ คนย่างจนแออัดแบบคล้ายๆแบบนี้เลย ขายเครื่องเงิน ลักกี้ เฮียงไปถ่ายรูปนะกันเฮียง ไปถ่ายรูปนะ บี้บี้บี้ผมไปถ่ายรูปวะเนี่ยพามาเบิ่งต้นคริสต์มาสหน่อยหนึง สวยงาม
แล้วก็ยืนบังถุงไว้
แถวนี้ก็คือเก่าเนาะ มีเครื่องเล่นเครื่องหยังคือเก่า คนก็บ่หลายปานใดหน่อยหนึ่งอ่ะเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ กลับไปหาเขาเจ้ากันเขาเจ้ายังเลือกเครื่องอยู่ทีมงานนั่น อันนี้คนไทยเนาะ ຫຼາຍໆ ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍເດີຊ່ວງນີ້ເດີ. ສົມແລ້ວເນາະທີ່ວ່າເປັນປີທ່ອງທ່ຽວ 2024 ປີທ່ອງທ່ຽວ. ຕ່າງປະເທດມາທ່ຽວຫຼາຍນີ້. ຕ່າງແຕ່ວ່າເຮົາຈະມີກິດຈະກຳຫຍັງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນ ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງເນາະ. ນອກຈາກຕະຫຼາດກາງຄືນ ນອກຈາກຕະຫຼາດກາງຄືນສີຫອມ ແລ້ວກໍຕະຫຼາດຂາຍເສື້ອຜ້າຢູ່ຈຸດນີ້ຫັ້ນ. ນີ້ຈຸດນີ້ເຂົາເຈົ້າມາເລາະຊື້ເສື້ອຜ້າຫຍັງຫັ້ນລະ ລາຄາຖືກເນາະ ທຽບໃສ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າຫັ້ນ. ເຄື່ອງຢູ່ລາວນີ້ຖືກເນາະ ເຄື່ອງກະໂອເຄເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຂີ້ຮ້າຍນະ.
他现在不知道这个狗是需不需要他这样的东西。对。
ຟັງສຽງເຂົາເຈົ້າລົມກັນນະ ບໍ່ແມ່ນພາສາລາວ ພາສາຈີນ ພາສາຍີ່ປຸ່ນ ໄປຊັ້ນນະ. ລາວກໍມີຄືກັນເນາະ ລາວກໍມີ ຕ່າງປະເທດກໍຫຼາຍ ຫຼາຍ ຮູ້ສຶກວ່າຫຼາຍ ຫຼາຍກວ່າກ່ອນໜ້ານີ້ນະ ຄົນຕ່າງປະເທດຫຼາຍ.
ເຄ້ກເດີ ທອດເຜືອກທອດມັນເດີ ຂະໜົມບໍ່?